หวัดดีนะครับโอ
โอ้โห
โอ้โห
แต่งงานใหม่หรือเปล่า
้
เหมือนจะแต่งงานใหม่นะครับ
โอ้ เอา
แต่งงานใหม่
เออเออเออเอาเอาเอาเคาะ
โอ้ยร่ำรวยเด้อดิพี่ตบมือนี่พี่ใหญ่ตบมือนี่พี่ต้องต้องได้ทุกคนนั่นนี่
เอา เอา เลยเอา
ได้ยอดทรัพย์ได้ยอดเอา
เฮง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 
เอาเฮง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 เอาเฮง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 
เอาเออเฮงเฮงเอาเฮงเฮงครับผม
เอาเฮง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 เอาเฮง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 เด้อหลวงโอ้ยหนอ
เอ อ โอ้ยหนอมีแต่แบงค์พันแท้หนอเฮงเฮง
เป็นเป็นเอฟ
เอา
ซี ที่ไหนครับ
เอาเฮงเฮงเฮงเฮ้ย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 
เอา เอาเอา
อันนี้คือรายละเอียด
มาต่อยจะเอาจริง มาจาก
รายละเอียดเต็มครับรายละเอียดเต็ม
สาธุ
วราลักษ์
ขออีกครั้งค่ะ
บอกรายละเอียดนะครับ
ครับผม
จากพี่วราลักษ์
ครับ
น่า
อ๋อ
ครับ
จะมาจากกรุงเทพแหละ
อืมอืมอืม
เพราะเขาเห็นคลิปพวกเราเขาก็เลยบอกว่าอยากช่วยเหลือ
เออครับ
อยากช่วยเหลือตูมตาม
เออ ตูมตามก็โอ้เสีย
มันยังไงไหน
เสียกำลังใจไปเยอะครับผมโอ้ดีใจด้วยเด้อ
เดี๋ยวให้คน จะไปเรียกขวัญมันไงแต่ว่า
ครับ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 
อ๋อ จะไปเรียกตอนนี้เลย
ใช่
เออพอดีเดินจะไปพักผ่อนเครียดพี่อ๋อ เครียดบอกโอ้ไม่ไหวไม่ไหวจะเดิน
จะไปผูกแขนรับขวัญนะคะ
เออจะเดินไป
โอ
พักผ่อนก่อน
้
นี่โอ
เป็นเงินทั้งหมด้ห้าแสนกว่าบาทนะครับทุกท่าน
อือหือ
ใช่ไหม
ต้องมัดผมก่อนผมต้องมัดผมก่อนครับใช่
หยุดแล้วครับคุณประภาดา
มัดผมเออลงก่อนนั้นแรก
คุณมะลินะครับใช่นมเปรี้ยวไหมคะอันนี้
ก็ ไปตอนนี้เลยเหรอพี่
นิกกี้ครับนิกกี้นิกกี้
จ้า
มาไงนี้มึงรุ่งทุ่งงานในนาย
นิกอยากช่วย
นิกกี้หนูเป็น หนูเบ้นคำหอมครับไปไหนคน
เห็นเงิน
love ๆนะครับผม ไป ผูกแขนตุ้มตามนะครับ
จะเอาไปผูกตอนนี้
ไปค่ะ
ผูก
เลยเหรอ
พร้อมแล้ว
แขนตุ้มตาม
ไป
เก็บใส่กระเป๋ากันครับ
เออเออเออเอาแล้วนะครับพี่อ๋อนะครับผมเป็นตัวแทนนะครับ
อ้าว
ไป
ผมไปผูกแขนปะปะปะ
ไป
ตามหลัง
ปะปะ
ไปแล้วครับทุกท่านเนาะ
พี่ไป
อ่าครับผมทุกท่านนะครับไปผูกแขนเอาขวัญตุ้มตามก่อนบอกว่าโอ้ยไม่หมดแรงจะทำอะไรเลยนะครับผมเพราะว่ารถเสียหายไป
วันนี้จะได้เดินไปบ้านตุ้มตามทั้งวัน
เยอะเหมือนกันนะครับ อ๋อเรื่องเอาเอานะครับผมพี่อ๋อพาไปแล้วนะครับพาไปแล้วพี่น้องพาไปแล้ว
รถไปเลยดีไหม ไม่ให้ลุงตุ้มตามมานั่งอยู่ใกล้ๆดีกว่า เข้ามาใกล้เราไม่ได้ไม่ได้แปดนาที
<laughs> เอานะ
เดินหลายรอบแล้วนี่
เอาแล้วนะครับผมเอาแล้วเอาแล้ว
เราจะรวมรวมรวมตัวอีกครั้งนะครับเราจะมี
เออเออเออ เอาแล้วเอาแล้ว
เราจะเต่างอยเราจะเต่างอยครับ อี พี สองนะครับ
เอาเอา
อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
เอาเอา เอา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 นะครับผมนำทีมนำทีมนำทีมครับ
ไม่ดีกว่า
ตรงนี้หรือเปล่า
สวัสดีครับคุณตามน้องตามสวัสดีครับ
เอานะครับผมพ่อไหมเนาะ
ผมเห็นคนปรีว่าได้ยินข่าวว่ารถไปเกิดอุบัติเหตุเลยครับ นิดหน่อยนะครับโอเคครับ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงมาแล้วสวัสดีครับ
โอ้ยนอนหลุดไป
นั่งนั่งนั่งครับเชิญนั่งครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่ง
มามานั่ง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  ผู้แหนเอาแน่ผู้แหนเอาแน่ เอานะครับ
น้องแพมสวัสดีครับ
อ๋อครับครับ โอ้
ของของน้อง
เออมามามา ผูกเท่าไหร่
พี่อ๋ออธิบายก่อนทำอะไร
ผูกข้างละล้านพอข้างละล้านพอ
นะครับ
อ่า
เนาะ
โอ้
จำนวนห้าพันบาท
ครับผม
พี่ละวรารัตน์นะให้มารับขวัญน้อง
ครับผมโอ้สาธุ
พี่อ๋อมาผูกแขน
กัปตันเหรอกัปตันเหรอ
เฮ้ยน้องตุ้มตาม
สาธุสาธุนะครับผมสาธุ
น้องกัปตัน
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้
อ่า
เออ
จริงเราก็จะ
นะ
มันจะมีการ
ครับผม
เรียกขวัญเนาะแต่ว่า
เรียกขวัญเนาะ
ของผู้ไทยเนาะพี่ก็ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นะ
อ่า
พูดถึงก็จะเห็นว่ากวดออกสามครั้งเนาะ
ครับผม
กวาดออกหรือปากเข้าเนี่ย
ยังยังยกมือเอาเอาแขน
เออกวาดออกก่อน
กวาดออกก่อนเนาะ
ส่วนนี้
ครับผม
สิ่งไม่ร้ายออกไปออกไป
เออ
เกิดเหตุมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
อ่า
ต่อไปเราเราก็จะเอา
ระมัดระวัง
อ่าโชคเข้าตัวเอง
เอาเอาเอารางวัลที่หนึ่งเข้าครับผม
เนาะโอ้เอาเยอะนะเนี่ย
เอารางวัลที่หนึ่งเข้า
อ่าเอาเยอะนะเนี่ย
ดีกว่าเขา
ดีกว่าเข้าดีกว่าเข้า
จับข้อศอกน้อง
อ๋อ
เออเออเออจับไว้
โอ้
ครับเออ
หายหายไปแล้วเด้อ
อ่า
ขวัญเสียนะครับวันนี้นะครับ
ขวัญเสียนะครับอ่าต่อไป
อันนี้ก็จะ
ผูกทั้งสองคนนะครับ
ทั้งสองนะครับผม
อ่า มีใครจะเพิ่มเติมอีกไหมครับนะ มีใครอีกไหม
รอรอพี่แดงอยู่ครับ
มาโอ้โห เอฟ ซี ผมยังไม่พูดเลยนะครับ ตอนนี้เนาะ
รอบไหม
รอบอยู่
โอเคเนาะ
นะครับผมโอ้ยวันนี้นะครับผมอ๋ออ๋อขอให้พ้นผ่านไปนะครับ วันนี้
มีแต่เรื่องดีๆนะครับ เรื่องร้ายๆไม่มีแล้วนะครับเนาะ
ต่อไปมีแต่เรื่องดีๆแล้วครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ใจดีนะครับผม
เราเป็นสะพานอ่าช่วยเหลือน้องเขาเนาะ
อ่า
อ่ะคุณตามพูดสักหน่อย
อ่าพูดหน่อยครับผมระบาย
ร้องเลย
อ๋อร้องเลย
ร้องไม่เป็นไรร้องเลยร้องอยากร้องร้องเลย
ครับผมอ๋อ
อยากร้องร้องเลย
อืม
เสียงเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเปลี่ยน
ครับครับ
ตื้นตัน
ตื้นตันนะครับผมที่
ถูกแน่นอนรางวัลอ่ะถูกแน่นอนพี่ดูแล้วถูกแน่นอน
อ่า
ถูกแน่นอนรางวัล
เรื่องซ่อมรถบ้างโอ้โหตรงๆเลย
อ่าอ่า
มันก็ธรรมดา
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นเดี๋ยวค่อยหาทางออกกันนะครับ
อ่า
ไม่ต้องร้องพี่ไม่ต้องร้อง
อ่า
ค่อยๆค่อยๆหาทางออกกันครับใจเย็นครับผมขอให้
เนาะ
อ่า มีความสุขครับผมพักผ่อนนะครับอ่า
ยังเก็บยังปวดตรงไหนบ้างไหม
อ่า
เออเออ
ค่อยๆคิด
ครับผมค่อยๆคิดครับผมอ่าความ เรื่องเรื่องรถนะครับ
พักผ่อนไป
อ่าพักผ่อนก่อนอ่า
เดี๋ยวคิดมาก
อ่าไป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 
ค่อยแก้ไป ปัญหามีไว้แก้ครับผม
เดี๋ยวก็โชคดีแล้วครับ เดี๋ยวก็โชคดีแล้วอ่า อ่า
เขาเรียกทุกขลาภ
รถน่ะมัน
เออเออ
คนน่ะซ่อมไม่ได้
ใช่ใช่
ปลอดภัยก็ดีแล้วเนาะ
แม่ยังไม่ได้คิดถึงมอเตอร์ไซค์แม่เลยเนาะ
ใช่ขนาดแม่ขาดรถมอเตอร์ไซค์ขาดครึ่งยัง
โอ้
ขอแต่แม่น่ะ
โอ้โหเป็นไง
ไม่เป็นไร
ทำงานไม่ได้ เป็นปีเนาะ
จากจากพี่อะไรนะครับพี่อ๋อเมื่อกี้
พี่วรารักษ์
พี่วรารักษ์
ครับขอบคุณนะครับพี่วรารัตน์
พี่วรารักษ์หน่อยนะครับนิดนึง
ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่วรารัตน์ที่อ่ามีเงินจำนวนหนึ่งพร้อมฟาดผูกแขนมารับขวัญพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะอ่าหวังว่าจากนี้หนูฟาดเคราะห์ไปแล้วก็ขอให้มีแต่โชคและลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหนูนะคะ
เนี่ย นะครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่ที่อ่าเมตตาด้วยทั้ง เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ให้พวกเราแล้วก็ที่รับขวัญพวกเราจากลุงมนหรือว่าจะเป็นจากลุงออป้ารัชนีนะคะก็ขอให้บุญนี้กลับไปสู่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ
สาธุนะครับ
ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้น้องตากับน้องแพมนะครับผ่อน
อืมนะครับ
ครับตามก่อนน้องแพมพักผ่อนก่อนเด้อพ่อแม่น้องเด้อขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ